สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของแก๊งสามสาวสุดเปรี้ยว ที่ได้เดินทางมาพักค้างแรมรอดูฝนดาวตก ในบ้านพักตากอากาศสุดห่างไกลผู้คนของเฮเธอร์ ดีที่เป็นเจ้าแม่โซเชียลรู้สึกพอใจกับบ้านหลังนี้มากๆ เธอบอกว่าการอาศัยอยู่ที่นี่คงจะเรียกเรตติ้งให้เธอเป็นกระปุม ว่าแล้วดีก็ยกโทรศัพท์มาเซลฟี่โชว์ FC ตัวเอง ทางด้านของเฮเธอร์นั้นเธอก็เป็นเจ้าแม่โยคะ เธอพูดจาเหน็บชาเพื่อนสนิทอีกคนภายในกลุ่มว่า นี่ฉันมาท่องเที่ยวกับเพื่อนนักรบชาวกรีกหรือไง ถ้าใครอยากจะติดต่อกับเธอสงสัยต้องส่งนกพิราบ ชาที่ไม่พอใจก็เลยพูดใส่ทั้งสองคนว่า ฉันกินข้าวเป็นอาหารไม่ได้กินยอดไลค์เป็นอาหาร ดีก็เลยสวนว่าแต่ยอดไลค์ทำให้เธอมีเงินซื้อข้าวกินนะ กลางดึกคืนนั้นทั้งสามคนได้เพลิดเพลินไปกับฝนดาวตก ซึ่งมันสวยงามมากจนแทบลืมหายใจ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็มานั่งเมาท์มอยถึงเรื่องสมัยเรียน ในขณะที่พวกเธอกำลังพูดคุยกันอย่างออกรสอยู่นั้น จู่ๆก็มีวัตถุประหลาดตกลงมาจากฟากฟ้าลงใส่สระว่ายน้ำ มันมีลักษณะเป็นก้อนเนื้อที่ปลดปล่อยสารเคมีบางอย่างออกมา เฮเธอร์ได้ตะโกนบอกเพื่อนว่าเอามันขึ้นมาจากน้ำ ถ้าไม่อย่างนั้นพ่อฉันตายแน่ที่ทำสระท่านเน่า ดีกับชาจึงได้ช่วยกันเอามันขึ้นมาพลางคิดในใจว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ เมื่อลองสังเกตดูดีๆ ดีจึงสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นของเสียจากเครื่องบินก็ได้ แต่ทว่าชาก็บอกว่ามันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตมากกว่า ชาบอกกับเพื่อนว่ามันมีใบหน้า ดีจึงได้คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาตั้งใจจะไลฟ์สด ก่อนที่เธอจะนึกขึ้นมาได้ว่าที่นี่ไม่มี Wi-Fi ทำให้เธอรู้สึกเสียดายเพราะนี่อาจจะเป็นคอนเทนต์หลักล้าน ในเวลาต่อมาชาได้มาลองเปิดหนังสือดู ว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นมันคือตัวอะไรกันแน่ เธอเดาว่ามันน่าจะเป็นหมีชนิดหนึ่ง ทางด้านของเฮเธอร์ก็เครียดหนักเพราะสิ่งมีชีวิตตัวนี้ส่งกลิ่นเหม็นเน่าไม่ยอมหยุด เธอบอกกับเพื่อนว่าเราจะต้องกำจัดมันก่อนที่พ่อจะกลับมาถึงบ้าน ดีจึงได้บอกเพื่อนสาวว่าเอาไว้จัดการพรุ่งนี้ จากนั้นเธอก็ชวนเพื่อนเข้านอนเพื่อความสบายใจ ในเช้าวันต่อมาทั้งสามคนก็ต้องพบว่า โทรศัพท์มือถือของพวกเธอใช้การไม่ได้เลย แต่ดูเหมือนว่าชาจะไม่เป็นเดือดเป็นร้อนสักเท่าไหร่นัก ชาพยายามอธิบายว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคลื่นแม่เหล็กจากฝนดาวตกเมื่อคืนนี้ แต่ดีก็โมโหมากนอกจาก Wi-Fi จะใช้การไม่ได้แล้ว ไอ้ฝนดาวตกบ้าพวกนั้นยังทำมือถือของเธอพังอีกด้วย ดีพร่ำเพ้อว่าแม่ของเธอคงคิดว่าเธอตายไปแล้ว ส่วนพวกลูกค้าจะต้องด่าเธอแน่ๆ ชาได้พูดแทรกว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นเป็นยังไงบ้างทำให้เพื่อนทั้งสองคนนึกขึ้นได้แล้วรีบเดินตามไปดู ก่อนที่ทั้งสามคนจะพบว่าเจ้าก้อนเนื้อตัวนั้นได้หายไปแล้ว ดีรีบคว้าอาวุธโบราณของพ่อเฮเธอร์ขึ้นมาป้องกันตัว จากนั้นทั้งสามคนก็เดินตามร่องรอยของมันไป และได้พบเจ้าก้อนเนื้อที่นอนนิ่งอยู่ในสวน ทันใดนั้นแบทเด็กหนุ่มคนสวนก็ได้โผล่ออกมา เฮเธอร์จึงได้ไหว้วานให้เขาเอาเจ้าก้อนเนื้อประหลาดไปทิ้งให้ที แบทจึงได้ตอบกลับแบบกวนๆว่าจะกลัวอะไรกันแค่ศพตัวนิ่ม ดีจึงได้เสนอกับแบทว่าถ้านายยอมเอามันไปทิ้ง ฉันจะอนุญาตให้นายถ่ายรูปคู่กับฉันหนึ่งใบ ซึ่งแบทก็ถามว่าแล้วเธอเป็นใคร เก็บรูปไว้ดูเองเถอะป้า เฮเธอร์จะได้บอกแบทว่างั้นเธอจ่ายเงินให้ก็ได้ แต่ทว่าแบทก็ปฏิเสธไป แบทที่ต่อรองว่าเขาขอแลกเป็นจูบของชา ทำให้ชาไม่มีทางเลือกอื่นต้องยอมจูบกับแบท แต่ทันทีที่ทั้งคู่จูบกันกลับกลายเป็นชาที่เคลิ้มตามซะอย่างนั้น ก่อนที่แบทจะทำตามสัญญาโดยการเอาก้อนเนื้อไปทิ้ง ทั้งสามคนจึงได้ตัดสินใจที่จะเข้าเมืองเพื่อไปซื้อเครื่องดื่มมาฉลอง ในขณะที่แบทจะขุดดินฝังเจ้าก้อนเนื้อ เขาก็ดันแทงพลั่วลงไปถูกตัวของมันทำให้เจ้าก้อนเนื้อส่งเสียงกรีดร้องออกมา แบทที่ตกใจกลัวจึงได้วิ่งหนีไปแล้วทิ้งเจ้าก้อนเนื้อเอาไว้ เจ้าก้อนเนื้อยังคงร้องไม่ยอมหยุดจนพวกสาวๆต้องเดินไปดู ดีที่เห็นแบบนั้นจึงได้เสนอว่าเราควรฆ่ามันทิ้งซะ ซึ่งแน่นอนว่าชาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ชาได้บอกว่าอย่าทำมันเลยดูมันสิน่าสงสารจะตาย ทั้งคู่จึงได้โยนให้เฮเธอร์เป็นคนตัดสินใจ เฮเธอร์จึงได้บอกว่าจะทำยังไงกับมันก็ได้ ขอแค่เอามันไปให้พ้นจากบ้านของฉันก็พอ สองสาวจึงได้ช่วยกันลากเจ้าตัวนิ่มไปขังเอาไว้ ก่อนที่ชาจะวิ่งไปหาน้ำหาท่ามาให้มันดื่มดับกระหาย เมื่อเสร็จเรื่องแล้วทั้งสามคนจะได้หันกลับมาปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน กลางดึกคืนนั้นชาที่อยู่ในอาการเมาได้อุ้มเจ้าตัวนิ่มมาป้อนนมเธอรู้สึกเอ็นดูมันอย่างบอกไม่ถูก รุ่งเช้าวันต่อมาดีก็โกรธหนักมาก ที่ชาแอบเอาเจ้าตัวนิ่มเข้ามาในบ้านอีกแล้วมิหนำซ้ำยังเอานมอย่างดีของเธอป้อนให้มันกินอีกด้วย เฮเธอร์ได้บอกให้ชารีบๆเอามันไปให้พ้น ชาจึงได้บอกว่าดูมันสิมันกำลังร้องไห้ เราต้องมีความเมตตาต่อสัตว์โลก แต่เฮเธอร์ก็ยังคงดึงดันเสียงแข็งว่าเอามันไปทิ้ง ชาที่ไม่มีทางเลือกจึงได้เข้าไปอุ้มตัวนิ่ม ก่อนที่มันจะส่งเสียงกรีดร้องจนแสบแก้วหูออกมา ดีที่บอกกับเพื่อนว่าใครก็ได้ไปตามเทศบาลมาจับตัวมันออกไปที ก่อนที่ดีจะฉากหนีไปด้วยความอารมณ์เสีย เฮเธอร์ได้บอกกับชาว่าเธอเข้าใจว่าชาเป็นห่วงตัวนิ่ม งั้นเอาแบบนี้ดีไหมเราจะส่งมันให้สัตวแพทย์ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องขับรถกอล์ฟของพ่อไปยืมรถที่บ้านคุณยาย จากนั้นก็ใช้รถคุณยายไปส่งตัวนิ่มที่โรงพยาบาล เอาโทรศัพท์ไปซ่อมและกลับมาปาร์ตี้กันต่อ ทั้งสองคนได้ทิ้งตัวนิ่มเอาไว้ที่บ้าน แล้วออกเดินทางไปที่บ้านคุณยายด้วยรถกอล์ฟตามแผนการ เจ้าก้อนเนื้อประหลาดจึงคงส่งเสียงกรีดร้องไม่ยอมหยุด ดีที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงใช้ยาเบื่อหนู เอาไปป้อนให้มันกินให้มันจบๆไป แต่ทว่าเจ้าก้อนเนื้อกระดันรู้ทันและสะกดจิตดีทำให้ดีทำแก้วยาเบื่อหนูตกแตก ทางด้านของเฮเธอร์ก็ได้เล่าให้ชาฟังว่า จริงๆ แล้วยายของเธอชอบทำตัวประหลาด เธอคิดว่าตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง และภายในบ้านก็เต็มไปด้วยข้าวของแปลกประหลาดมากมาย ทันทีที่ทั้งคู่มาถึงบ้านของยาย ทั้งสองคนก็ต้องพบว่ายายไม่อยู่บ้าน พวกเธอจึงได้ถือวิสาสะเข้ามาในบ้านของยาย ชารู้สึกตื่นเต้นมากที่เธอได้พบกับข้าวของแปลกประหลาดมากมาย และบันทึกเหตุการณ์บางอย่างที่เกี่ยวกับฝนดาวตกเมื่อคืน เฮเธอร์ได้บอกกับชาว่าอย่าไปสนใจอะไร ยายของเธอชอบเพ้อเจ้อเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีของการสมคบคิด เฮเธอร์ได้เขียนโน้ตทิ้งเอาไว้ให้ยายให้แวะไปหาเธอที่บ้าน จากนั้นพวกเธอทั้งสองคนก็เดินทางกลับ ทันทีที่มาถึงบ้านทั้งคู่ก็เข้ามาบอกกับดีว่ายายไม่อยู่บ้าน พวกเราจะไม่มีรถเข้าเมืองจนกว่ายายจะกลับมา ดีจึงได้ตอบกลับด้วยความเหม่อลอยว่าไม่เป็นอะไร ฉันทำความคุ้นเคยกับเจ้าก้อนเนื้อนั่นแล้ว และจริงๆแล้วมันก็ดูน่ารักดีออก สองสาวจึงได้คิดว่าดีน่าจะเมาค้าง ซึ่งเฮเธอร์ก็ยืนยันว่ายังไงซะ เราจะต้องเอาเจ้าก้อนเนื้อนี้ออกไปจากบ้านของฉัน ชาได้อาสาว่าจะทำอาหารให้เพื่อเป็นการไถ่โทษ เธอได้เห็นเศษแก้วที่แตกอยู่ข้างเจ้าก้อนเนื้อ จึงทำให้เธอรู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรบางอย่าง จู่ๆพฤติกรรมของดีก็เปลี่ยนไปดื้อๆ เธอสวาปามอาหารเข้าไปเป็นจำนวนมากและกินไม่ยอมหยุด แถมยังหักโหมออกกำลังกายแบบเป็นบ้าเป็นหลัง เฮเธอร์ได้บ่นกับเพื่อนว่าเจ้าก้อนเนื้อนี้เหม็นเป็นบ้า ยิ่งนานวันผ่านไปมันก็ยิ่งเหม็นมากขึ้นเรื่อยๆ ชาจึงได้ลองเสนอว่างั้นเราอาบน้ำให้มันดีไหม เฮเธอร์จึงมอบหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ให้ชาทำ กลางดึกคืนนั้นเฮเธอร์ได้สะดุ้งตัวตื่นขึ้น เพราะว่ากลิ่นเหม็นเน่าที่ตลบอบอวนไปทั่วทั้งบ้าน เธอเดินตามกลิ่นไปเรื่อยๆและได้พบกับภาพสุดช็อก ซึ่งนั่นก็คือภาพของดีที่กำลังเล่นจ้ำจี้กับเจ้าก้อนเนื้อ ในขณะที่เฮเธอร์กำลังจะกรีดร้อง เจ้าก้อนเนื้อก็สะกดจิตเธอให้มาร่วมวงด้วย รุ่งเช้าวันต่อมาชาได้เดินมาดูเจ้าก้อนเนื้อ ก่อนที่เธอจะพบว่าเจ้าก้อนเนื้อได้หายไป ส่วนเพื่อนสนิทของเธอทั้งสองคนก็กำลังนอนอาบแดดอยู่ ชาได้ถามกับเพื่อนว่าเจ้าก้อนเนื้อหายไปไหน เฮเธอร์จึงได้ตอบอย่างหน้าตาเฉยว่า มันกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงของฉันเอง ชาจึงได้เดินตามไปดูและพบว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ จากนั้นชาก็เข้ามาบอกกับเพื่อนๆว่าเธอต้องกลับเข้าเมืองแล้ว เพราะหมดโควต้าวันหยุดแล้วพรุ่งนี้เธอจะต้องทำงาน ดีจึงได้ถามว่าแล้วเธอจะกลับยังไง ในเมื่อพวกเราไม่มีรถและโทรศัพท์ก็ใช้การไม่ได้ทำให้ชารู้สึกแปลกใจมากที่เพื่อนของเธอทั้งสองคน ไม่รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนกับเจ้าก้อนเนื้อแล้ว ชาจึงได้ขอยืมรถกอล์ฟจากเฮเธอร์ เพื่อเดินทางไปที่บ้านคุณยายเผื่อว่าคุณยายจะกลับมาแล้ว ทันทีที่ชามาถึงบ้านคุณยาย เธอก็พบว่าคุณยายไม่อยู่บ้าน เธอจึงได้เข้าไปในบ้านลองอ่านบันทึกของคุณยายดู ชาได้พบความจริงสุดสะพรึงว่า คุณยายได้เขียนบันทึกเกี่ยวกับเจ้าก้อนเนื้อตัวนั้นเอาไว้ ว่ามันเป็นตัวอันตรายและห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาด ชาได้เดินสำรวจมาที่หลังบ้าน และได้พบศพของคุณยายที่ยิงกรอกปากตัวเอง ชาจึงรีบกลับบ้านเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับเพื่อนๆ ในตอนนี้เพื่อนสาวทั้งสองคนของชาเริ่มมีอาการแปลกๆ ดีเริ่มมีอาการชักกระตุกและตัวเกร็ง ส่วนเฮเธอร์ก็ตอกไข่สดเข้าปากอย่างหน้าตาเฉย ทันทีที่ชากลับมาถึงบ้านเธอก็บอกเพื่อนว่า ตอนนี้ยายตายแล้วและอย่าเข้าใกล้ตัวประหลาดนั่น แต่เพื่อนๆของเธอกลับอมยิ้มและพูดกับชาว่า น่าเศร้าจังเลยนะที่ยายตายแล้ว สงสัยแบบนี้พวกเราอาจจะต้องอยู่ที่นี่กันไปตลอด ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาโมโหมากที่เพื่อนของเธอไม่แคร์อะไรเลย จากนั้นเธอก็เดินไปที่ห้องของเฮเธอร์และถามเจ้าก้อนเนื้อว่า แกเป็นตัวอะไรกันแน่ เจ้าก้อนเนื้อพยายามสะกดจิตชา แล้วใช้สายปิกาจูมารัดตัวชาเอาไว้ ในขณะที่ชากำลังเคลิบเคลิ้มไปกับมนต์เสน่ห์ของมัน เธอก็ได้เห็นนิมิตว่าดีกับเฮเธอร์นั้นได้ถูกมันโจยแล้วทำให้ชาหลุดออกมาจากภวังค์และหนีมาจากมันได้สำเร็จ เธอไม่ยอมบอกความจริงกับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้น บอกเพียงแค่ว่าจะต้องรีบหนีไปจากที่นี่ ดีได้ยิ้มให้ชาและบอกเพื่อนว่า เธอเข้าไปที่ห้องแล้วใช่ไหม เชื่อฉันหรือยังว่ามันสุดยอด ชาจึงได้ด่าดีว่านี่เธอจะบ้าหรือไง เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นอาจจะเป็นเอเลี่ยนที่มายึดครองโลกก็ได้นะ ดีก็เลยสวนว่าก็แล้วไงใครแคร์ ดีซะอีกที่มันเป็นเอเลี่ยนเราจะได้เอามันไปขายทำกำไรกัน ดีได้พูดเหน็บชาว่าเธอมันเป็นคนโง่ ที่ไม่รู้จักคว้าโอกาสที่มากองอยู่ตรงหน้า เพราะงั้นถึงได้ทำงานต๊อกต่อยเป็นพนักงานขายสัตว์เลี้ยง พูดยังไม่ทันขาดคำท้องของดีกับเฮเธอร์ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ทั้งสามคนตกใจสุดขีด มีเลือดสีดำไหลออกมาจากตาของพวกเธอ ก่อนที่ทั้งคู่จะอาเจียนออกมาเป็นเมือกสีดำ ชาตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกที่เห็นเพื่อนนอนดิ้นทุรนทุราย เธอจึงได้ตัดสินใจย้อนกลับไป และตั้งใจจะฆ่าเจ้าก้อนเนื้อตัวนั้นเพื่อจบเรื่อง แต่ทว่าเพื่อนสาวของชาก็เข้ามาจับตัวเธอเอาไว้ และเหวี่ยงตัวเธอไปกระแทกจนแทบหมดสติ ชาได้เห็นนิมิตว่าเอเลี่ยนตัวนั้น ได้ทำให้ดีกับเฮเธอร์ตั้งท้อง และภายในท้องของพวกเธอเต็มไปด้วยไข่เอเลี่ยนจำนวนมาก พวกมันมีจุดประสงค์ที่จะแพร่พันธุ์และยึดครองโลกใบนี้ ชาจึงได้ใช้อาวุธโบราณที่เป็นของพ่อเฮเธอร์ จัดการกระหน่ำฟาดมันจนแหลกเละคาเตียง จากนั้นเธอก็ขับรถกอล์ฟตามเพื่อนทั้งสองคนไป ชาได้ขับรถพุ่งเข้าชนเฮเธอร์อย่างจังแต่ทว่าเธอก็ไม่ตาย เธอเลยลงมาจากรถตามซ้ำเพื่อนจนตายคาที่ ชาจำเป็นต้องฆ่าเพื่อนเพื่อให้เอเลี่ยนยึดครองโลกได้สำเร็จ ก่อนที่เธอจะตามมาเล่นงานดีเป็นรายต่อไป แต่ดีก็ไม่ยอมตายง่ายๆและพยายามสู้กลับ ในขณะนั้นได้มีคาวบอยหนุ่มผ่านทางมาพอดี ในจังหวะที่ชาจะฆ่าดีเพื่อจบเรื่อง เธอก็ถูกคาวบอยที่เห็นเหตุการณ์ยิงเข้าใส่จนล้มลง คาวบอยเข้าใจผิดคิดว่าชานั้นเป็นฆาตกรจะฆ่าเพื่อน เขาจึงได้ยิงชาและอุ้มร่างของดีไปส่งโรงพยาบาล สักพักหนึ่งชาที่ยังไม่ตายก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา เธอพบว่าคาวบอยได้ถูกดีฆ่าตายเรียบร้อยแล้ว เธอเดินกัดฟันเข้ามาดูร่างของคาวบอย แล้วพบว่าเขาถูกควักไส้ควักพุงกินจนเกลี้ยง ที่ใกล้กันกับร่างของเขาก็มีร่างของดี ที่กำลังรอให้กำเนิดเอเลี่ยนอย่างใจจดใจจ่อ ชาจึงได้ตัดสินใจลั่นไกใส่หัวเพื่อนเพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม สักพักเดียวชาก็ได้เห็นฝนดาวตกที่ตกลงมาจากฟากฟ้า เมื่อสังเกตดูดีๆชาก็พบว่าจริงๆแล้วมันคือฝูงเอเลี่ยน และการยึดครองโลกที่แท้จริงของพวกมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์สยองขวัญฟอร์มเล็กจากประเทศอังกฤษ ที่ดูแล้วเต็มไปด้วยฉากที่ชวนแหวะมากมาย เรื่องของเรื่องก็คือว่าเจ้าเอเลี่ยนตัวประหลาดที่ดูเหมือนก้อนเนื้อนั้น จริงๆ แล้วมันถูกส่งมาเพื่อยึดครองโลกครับ และลักษณะการยึดครองโลกของพวกมัน ก็ไม่ใช่แนวปรสิตแฝงร่างเหมือนหนังเอเลี่ยนทั่วๆไป หากแต่พวกมันจะสะกดจิตสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง ให้มาลุ่มหลงและโจ๊ยกับพวกมัน จากนั้นมันก็วางไข่ของเอเลี่ยนเข้าไปในร่างของสิ่งมีชีวิตพวกนั้น จนเจริญเติบโตและแพร่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว พูดง่ายๆก็คือว่า พวกมันคือเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนขี้โจ๊ยนั่นเอง ตัวหนังสนุกใช้ได้ดูเอาเพลินๆได้ครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็จบกันแล้วครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Seed ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ